สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง4ธาตุกันนะคะ เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินของธาตุทั้ง4ในช่วงเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2566 นะคะ เรามาเริ่มต้นที่ธาตุไฟกันนะคะ ผู้ที่เกิดราศีเมษราศีสิงห์และชาวราศีธนู ชาวราศีเมษผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาและชาวราศีสิงห์ผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาถึง 16 กันยา ชาวราศีธนูผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาถึง 13 มกราเรามาดูกันนะคะว่า 3 ราศีนี้ ที่เป็นธาตุไฟการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนเมษายน เราจะให้ รอบนี้มาดามจะใช้ มหัศจรรย์โดมิโนพยากรณ์ชิ้นแรกได้ 80 นะคะ ชิ้นที่2ได้ 00ชิ้นที่3ได้ 78เขาบอกว่าการเงินนะคะ การเงินของชาวราศีสิงห์ชาวราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูผู้ที่เกิดธาตุไฟ การเงินของคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้ ก็จัดว่าจริงๆแล้วไม่ขี้เหร่นะ มันอาจจะมีรายได้เข้ามาจากการที่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นงานท้าทายความสามารถ แล้วมันจะส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะ พัฒนาเรื่องการเงินขึ้นมาได้นะคะ อาจจะไปส่งเสริมเรื่องการเงินของคุณ เขาบอกว่า 80 80 ในที่เนี้ย เป็นการที่เรียกว่าอาจที่จะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องชาวต่างชาติ หรือว่าการนำเข้าส่งออกเพื่อเสริมรายได้ หรืออาจจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องด้านสายมูไปเลยนะคะสำหรับ ชาวธาตุไฟทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับด้านสายมูจะได้เงินมาจากทางนั้นได้ด้วย หรือสำหรับบางคนนะคะ เพราะคนเราในแต่ละคนมีอาชีพที่ไม่เหมือนกันสำหรับบางคน อาจจะมาจากการชอบเสี่ยงโชค เพราะฉะนั้นน่ะ ชาวธาตุไฟในช่วงเดือนเมษายนนี้ มีเกณฑ์ของการที่จะได้รายได้มาแบบฟลุกๆจากการเสี่ยงโชคด้วยก็ได้นะคะ ถามว่าได้รายได้เป็นกอบเป็นกำไหม ได้รายได้เป็นกอบเป็นกำอยู่เหมือนกันนะ แต่ในที่นี้เขาบอกว่ามันเก็บไม่อยู่อ่ะ มันมีเรื่องที่จะต้องหมดไปกับคนที่เราดูแลหรือกับบุตรบริวาร คนในครอบครัว อย่างเช่นคนในครอบครัวในที่นี้ต้องเป็นคนที่ด้อยกว่าเรา อย่างเช่นว่าบุตรหลานนะคะ ลูกน้องบริวาร แต่ถามว่าการเงินเป็นยังไง จะขาดมือไหม จะลำบากไหม จะขัดสนไหม ในที่นี้การเงินเขาบอกว่าไม่ลำบากไม่ขัดสนนะ ในเมื่อเรามี 78 ปิดท้ายอยู่ 78 มันเป็นคู่มิตรสำหรับ ชาวธาตุไฟ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรก็ตาม มันจะเป็นเงินเป็นทองเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นชาว ราศี3ราศีที่เกิดธาตุไฟนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ว่าคุณจะทำทางด้านใดก็ตาม ใครที่ชอบทำเกี่ยวกับทางด้านสายมู สายมูก็จะส่งเสริมคุณ มันจะมีโอกาสที่จะเข้ามาแบบ เขาเรียกว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ มาแบบฟลุกๆ หรือใครที่ชอบในด้านการเสี่ยงโชค ก็มีโอกาสได้จากการเสี่ยงโชค แต่การเสี่ยงเขาบอกว่าในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ชาวธาตุไฟเองเนี่ย มีเกณฑ์ของดวงการพนันเกิดขึ้น แต่เขาก็เน้นนะ ถึงแม้จะมีดวงการพนันเกิดขึ้น แต่ไม่ได้เน้นให้คุณเล่นเยอะนะ เพราะโอกาสที่จะได้เนี่ยมันได้แค่เพียงเงินผ่านมือ หรือมันได้แค่เขาเรียกว่า ได้แค่พอสนุกสนุกเท่านั้น ไม่ได้บอกว่าอุ้ยได้เป็นเงินก้อนโต เพราะในเมื่อ8อยู่ติดกับ0เนี่ย มันเป็นการที่เรียกว่าไม่ใช่ว่าอยู่แล้วมั่นคงนะคะ มันอาจถ้าสมมุติว่าคุณได้ลาภก้อนโต เข้ามาปุ๊บ คุณก็มีเกณฑ์ของการที่จะเสียเงินไปกับบุตรหลานทันทีนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามีเงินผ่านมือเข้ามานะ แต่เราเก็บไม่อยู่ในช่วงนี้ ทีนี้00เนี่ยอยู่ในตำแหน่งตรงกลางเนี่ยมันบ่งบอกถึงการที่เรียกว่า รายได้ของเรายังไม่มั่นคงที่จะเข้ามา มีเข้ามามีเงินผ่านมือ หรือใครมีเรื่องเดือดร้อนนะคะ ใครมีเรื่องเดือดร้อนก็สามารถที่จะไปพึ่งพาได้ อย่างเช่นว่าบางคนที่บอกว่าเออฉันไม่มีเลยไอ้ที่จะรายได้เข้ามาเสริมตรงนี้ แต่คุณจะมีที่พึ่งได้นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะพึ่งได้แค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวหรือ ไม่มากนัก แต่ถามว่าเราไปขอความช่วยเหลือจะได้รับการช่วยเหลือไหม ได้รับการช่วยเหลือนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชาวธาตุไฟ ให้คุณน่ะคิดอ่านที่จะทำอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆ อะไรที่มันเป็นงานท้าทาย หรืออะไรที่เรายังไม่เคยทำลองเสี่ยงทำดู เผื่อที่มันจะเป็นการเสริมรายได้ของเราเข้ามานะคะ แต่ถ้าการที่จะไปหวังพึ่งพาคนอื่นมันก็ได้อยู่นะ ไม่ใช่ไม่ได้ เพราะว่า <coughs> เรามีคู่ธาตุคู่มิตรตกท้ายอยู่ แต่ในที่นี้เขาบอกว่ามันต้องเหนื่อยก่อนนะสำหรับ ชาวธาตุไฟเนี่ย คุณจะต้องเป็นคนที่ลงไปทำงาน ลงไปหาเงินหาสร้างรายได้ ด้วยตัวเราเองด้วยความสามารถด้วยความรู้ หรือด้วยการที่ มีนิสัยชอบทดลอง ทำอะไรแบบที่มัน แปลกๆ ใหม่ๆ ยังไม่เคยทำตรงนี้แหละจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างรายได้ขึ้นมานะคะ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่ชอบมีความคิดแปลกๆ ใหม่ๆฉีกแตกแหวกแนว หรืออาจจะไม่แหวกแนว แต่มันเป็นการท้าทายความสามารถท้าทายตัวในตัวคุณที่คุณไม่เคยทำเขาบอกว่าคุณจะมีลูกค้าติดคุณนะ พอมีลูกค้าติดคุณนั่นมันส่งผลถึงรายได้ที่จะเข้ามา แต่รายได้ที่จะเข้ามาในที่นี้เขาบอกว่า คุณต้องลงไปเหนื่อยด้วยตัวเองไม่ใช่ว่าได้มาแบบฟลุกๆได้มาจากโดยการที่เรียกว่ามีคนคอยหยิบยื่นให้ ไม่ใช่อย่างนั้นทีเดียวชาวธาตุไฟเองเนี่ยด้วยตัวเขาเองเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรี นะคะมีศักดิ์ศรีเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่จะไปขอความช่วยเหลือหรือไปพึ่งพาผู้อื่นเนี่ยโดยมักจะยากสักนิดหนึ่งสำหรับ ชาวธาตุไฟนะคะ <coughs> ส่วนใหญ่แล้วชาวธาตุไฟเองชอบการที่เรียกว่าฉันจะต้องลองให้ถึงที่สุดก่อน ถ้ามันไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปว่าไม่ได้เพราะเราลองแล้วเราใช้ความสามารถของตัวเราเองจนถึงที่สุดแล้วแล้วมันไม่ได้เพราะนั้นเดี๋ยวเรามา ขยายความสักนิดหนึ่งว่าชาวธาตุไฟถ้าเกิดว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้จะสรุปดูนะคะว่า แล้วจะเป็นอย่างไรสำหรับรายได้นะคะที่จะเข้ามา มันก็มีเรื่องเครียดอยู่เนาะ ชาวธาตุไฟเองมีเรื่องเครียดอยู่กับเรื่องการเงินนะคะ มีเรื่องเครียดเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่เพราะว่ารายได้ที่มันได้เข้ามามันจะต้องเอาไปแบ่งสรรปันส่วนไม่ได้ได้เองเต็มๆคืออาจที่จะต้องแบกรับภาระดูแลคนในครอบครัวแต่ด้วยความเก่งความสามารถของคุณถามว่าเอาตัวรอดได้ไหมในช่วงเดือนเมษายนนี้ถึงแม้จะเครียดยังไงคุณสามารถเอาตัวรอดได้นะคะทำอะไรก็ตามถ้าชาวธาตุไฟถ้าเป็น ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอาชีพอิสระเขาแนะนำนะไพ่แนะนำเพิ่มเติมนะคะว่าให้คุณทำอะไรที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์หรือทำอะไรที่ จะทำอะไรที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์หรือบางคนที่ทำธุรกิจที่ติดต่อกับชาวต่างชาติหรือการนำเข้าส่งออก จะส่งผลทำให้คุณมีโอกาสได้มากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าจะถามว่ารายได้จะมีเหลือกินเหลือเก็บขึ้นมาบ้างไหมช่วงนี้ติดขัดหรือว่าขัดสนอยู่ยังนะยังแค่เพียงเงินผ่านมือแล้วก็สามารถประคับประคองครอบครัวให้อยู่รอดไปได้แต่ถ้าจะให้เหลือกินเหลือเก็บเลยทีเดียวเนี่ยยังไม่ได้นะคะโดยเฉพาะชาวธาตุไฟถ้าเป็นผู้หญิง เหนื่อยมากหน่อยนะบอกก่อนเลยคุณเหนื่อยมากกว่าผู้ชาย คุณจะทำงานเหมือนกับคุณโอบทุกอย่างไว้ด้วยตัวคุณเองแต่ถ้าเป็นผู้ชายโชคดีหน่อยจะมีผู้หญิงเข้ามาคอยช่วย support ชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงว่าไม่ว่าจะชาวราศีเมษราศีสิงห์หรือราศีธนูก็ตามหรือจะเป็นลัคนาเมษลัคนาสิงห์ลัคนาธนูนะคะผู้หญิงจะเหนื่อยมากกว่าผู้ชายเพราะว่าตัวคุณเองเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความรู้สึกว่าเราเก่ง มีความรู้สึกว่าฉันทำได้งานทุกอย่างเนี่ยต้องลงไปคลุกคลีและไปทำด้วยตัวเองเพื่อที่จะสร้างรายได้ขึ้นมาดังนั้นคุณจึงไม่ค่อยไว้วางใจใครที่จะให้ใครทำมันจึงกลายเป็นว่า ชาวธาตุไฟถ้าเป็นผู้หญิงต้องเหนื่อยด้วยตัวเองแล้วรายได้ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง เหงื่อของเราเองนะคะไม่ได้มีคนเข้ามาช่วยส่งเสริมหรือมาเข้ามา support เราเท่าไหร่นักแต่ถ้าเดือดร้อนเรื่องการเงินไปขอความช่วยเหลือมีคนช่วยนะแต่ถามว่าช่วยแบบไหนช่วยแบบตามความเหมาะสมอย่างเช่นว่าคุณไปขอความช่วยเหลือแล้วเขาถามว่าเอาไปทำอะไรเขาก็จะดูตามความเหมาะสมว่าสิ่งที่คุณขอความช่วยเหลือขอไปเท่านี้ เขามองว่าเงินที่ขอยืมไปมันไม่เหมาะสมเขาอาจจะให้ตามจำนวนที่เขาคิดว่าให้เท่านี้พออันนี้เหมาะสมกว่านะคะคุณอาจจะไม่ได้เต็มตามเป้าหมายที่คุณต้องการแต่มีคนช่วยแน่นอนแต่ว่าช่วยไม่ได้ตรงตามเป้าหมายที่เราอย่าคิดหรือเราอย่าขอความช่วยเหลือเวอร์เกินความเป็นจริงต้องบอกแบบนี้ถ้าขอความช่วยเหลือเวอร์เกินความเป็นจริงคุณจะรู้สึกผิดหวังเพราะคุณจะได้กลับมาไม่ตามที่คุณต้องการนะคะแต่ถามว่าเอาตัวรอดได้ไหมชาวธาตุไฟเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะโดยเฉพาะผู้หญิงเก่งมากเลยสำหรับชาวธาตุไฟดังนั้นก็ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุไฟในช่วงเดือนเมษายนนี้มันเป็นเดือนของการเที่ยวด้วยวันหยุดก็เยอะด้วยมันก็เลยทำให้มีค่าใช้จ่ายเยอะเกิดขึ้นด้วยนะคะจบคำพยากรณ์แล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นแล้วเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ